อันนี้คือพอ
เราต่อ
ได้อยู่
พี่ถ้าถ้าถ้าไปงัดร้านแล้วได้ได้พวกสกรูมาเอามาขายทีพีได้ใช่ไหม
ได้มึงงัดเป็นด้วยเหรอ
แตกเอฟสองทีติดเลยไหมติดติดเลยด้วย
มึงมี passkey กี่ดอกวะ
ติดติดนะนี่
ไอ้เทค
ตอนนี้ยังไม่มีพี่มีเก็บได้แค่
หลังจากนี้กด A รัวสี่
มาแล้วพี่
เลยปิดจ็อบติดรัว
ว่าไงพี่
พี่ก้าครับพี่ผมมาซื้อกล่องติวกันครับ
ดูดู
รอ
อันนี้คือ
ไปงัดก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยว
กลับไม่ได้ด้วยกลับมาฟังดิ
ได้ครับพี่แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับพี่ สามสี่กระเป๋าสามสี่
ออกออกไปทำใช่ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูเอาเหรียญไปให้หนูตีมาแล้ว
เอาอะไร
โอเคค่ะ
ผมกระเป๋า
ฟังกูนะ
สามสี่ห้าครับ
ที่อะไรอ่ะ
หนูได้ยินเสียงปืนแต่หนูจะโดน
กูจะให้กูจะให้มึงเองมึงกูมึงฟังกูนะ
พี่ต้าไปนะ
กูไม่ชอบ
เพื่อนไปนะพี่ชาย
กูไม่ชอบเพราะมึงขอของเพื่อนกูถ้ามึงขอมึงต้องซื้อของเพื่อนกูถ้ากูให้กูให้เอง
ครับ
เคเด่นไหม
ไม่ตะกี้ที่ผมเล่นมันเล่นเฉยๆพี่คือขึ้นมาอันนั้นผมเข้าใจนะที่พี่อธิบายแล้วก็ตั้งแต่พี่เตือนผมเรื่องที่ว่าผมขอของเนี่ยผมไม่ขอแล้วพี่แต่ตะกี้คือผมแกล้งไอ้จูเฉยๆครับคือแบบว่าเหมือนว่าเล่นกันแล้วจูมันขึ้นมามันมันจะขึ้นของแล้วของมันขาดบอกว่ามีเศษกล่องตีไหมอ่าเข้าใจครับเข้าใจอันนี้ผมขอโทษด้วยครับแต่แค่แกล้งเล่นเฉยๆพี่แต่ว่าอันนี้ผมก็เข้าใจครับว่ามันผิดตั้งแต่พี่เตือนมาคือผมไม่ไม่ได้ขอแล้วพี่
ถ้ามึงอีกมึงอยู่กูไม่ได้แล้วนะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบ
ครับ
ทำไมพี่มีอะไร
ไม่ไปขอของไอ้ชงไอ้เฉินไอ้เหี้ยอะไรไม่ชอบ
มึงไปขอ
แก๊งเราคือแก๊งเราไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ได้ขอพี่ผมแค่ลงไปแกล้งไอจูเฉยครับ
มึงขอโทษมึงขอโทษพี่เฉินยัง
ไอ้ลงลงปลดล็อกไอ้เด็กนี่ลง
ไม่ครับยังไม่ ได้พูดพี่ผมแค่ลงไปแกล้งเฉยๆมันไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วผมแค่แค่แกล้งไอจูเฉย
ครับ
แต่ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้จะขอของอะไรทั้งนั้น
พวกมึงทุกคนเลยนะให้มันมีขอบเขตหน่อยนะเว้ยเข้าใจปะคนที่คงจะติดเล่นได้คือคนในแก๊งเท่านั้นมึงเข้าใจไหมไม่ใช่คนนอก
ครับ
เออไม่ใช่ว่าใครทั้งหมดที่จะสนิทกับเราได้ทั้งเมืองมันไม่ใช่นะเว้ยมึงต้องดูกาลเทศะด้วยเข้าใจเปล่า
ครับพี่
เป็นไรน้องปรับปรุงตัวแค่นั้น
ขอโทษอีกทีครับพี่บัง
สี่ล้านแปดสี่ล้านแปด
พี่ครับพี่เลิฟทำอะไรครับพี่
ครับน้องบ๊อบบี้อบูดาบี
ทำอะไรครับพี่เลิฟ
เออพี่กำลังรับของครับน้องบ๊อบบี้อบูดาบี
รับอะไรครับพี่
ไวเบวัดเจมครับ
รับผมไปเลี้ยงไหมผม
ปอปล่อยพี่ไปพี่ขอร้อง
น่ะมาร้องขอชีวิตอะไอพี่ผมไปลองไอ้นี่มาเว้ยลองเล่น พับจี มาเชียงโคตรมันเพราะมันไม่แหลกแล้วไงมันโคตรมันอะ
อีมันตีที่บ้านได้เหรอวะ
ได้ครับพี่ได้พี่บังได้จีใช้บอร์ดเขียวหนึ่งแล้วก็ copper copper เหล็กเอาอะไรไหมพี่เอาอะไรไหม
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นครับ
รถรถพี่อยู่ใครวะ
รถพี่อยู่กับใครรถพี่อยู่กับใช่ใช่
อ้าวจำได้ด้วยเหรอ
พี่เฉินครับ คุยด้วยหน่อยนะ
ก๊อตได้ดิได้ดิได้ดิ
มาดิ
เฉิน
ว่าไง
พี่เอาเอาเอา
ดิ
ผมไม่ดื่มครับ ผมไม่ดื่มด
ไหนว่าไปก๊อตว่าไงก๊อตว่าไง
เอ่อข้ามมาก็ได้พี่พี่จะตีของใช่ไหมตรงนี้ก็ได้ครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วตีของเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
บอกแล้วก็มีเรื่องในไอ้เหี้ยกูจำ
เมื่อกี้น้องมันน้องมันไปไปเหมือนไปแซวๆพี่เรื่องของเรื่องอะไรพอดีน้องมันไม่รู้กาลเทศะขอโทษพี่ด้วยนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก๊อตช่างมันเถอะช่างมันเถอะไม่เป็นไร
กูฉีดน้ำไอ้สัตว์
เรียก
ไม่คือมันก็มันก็ไม่ควรไงพี่ใช่ไหมล่ะ
อ่าถูกเพราะว่าอันนี้พี่ก็พูดตรงๆนะว่ามันมันตรงเนี้ยเอ็กก็คือเอ็กอะตรงนี้ดูไว้ก็คือดูไว้อะพี่อยากให้เข้าใจแบบเนี้ยคือเราสนิทกันถูกต้องแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่าพี่จะต้องสนิทกับทุกคนในแก๊งของเอ็กอะ
มันก็อย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ละไม่ไม่อยากให้เข้าใจเออไม่เป็นไรกูแค่อยากไอ้นี่เฉยกูไม่ไม่กูไม่ได้เก็บมาคิดอะไรอยู่แล้ว แต่แค่ว่าไม่อยากให้เข้าใจว่าเอ้ยเราเราสนิทกันแล้วคือพวกกูต้องสนิทกับทุกคนในเอ็กเหมือนที่เหมือนอย่างเหมือนเหมือนเช่นกันอะที่แบบว่ากูสนิทกับพวกมึงอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าพวกมึงต้องสนิทกับน้องๆทุกคนในดูไว้ถูกไหมล่ะ
เออเข้าใจเพื่อนเข้าใจเท่าทีเท่าที
เออไม่งั้นไม่ไม่งั้นอย่างนี้มันกลายว่าพูดตรงเราก็เหมือนไอ้เหี้ยเราก็เหมือนไอ้นี่ปะวะมันก็เหมือนดูไว้ดูไว้ทั้งคู่ปะวะหรือแบบเอ็กทั้งคู่ปะวะถูกปะ
ำสมาพันธ์นะ
อย่าไปทำอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนั้น
โคตรเกลียดเลยสัตว์
อย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนั้น
งั้นกูว่าก็อย่าเลยเพื่อนมันมันอย่างนี้แหละเรารู้จักกันมันถูกต้องแล้วหมายถึงว่าเราเพื่อนกันมันมันอยู่แล้วแต่ว่
งานพี่ก๊อตที่เอาเงินผมไปยี่สิบเอ็มมาขอนะขอคืนด้วย
แต่ถ้าสมมติว่ากูยิงถังระเบิดใส่มึงอะ เอาเรื่องกูปะ
มึงยิงถังระเบิดใส่กู ต้องดูว่ามึงยิงเพราะอะไรก่อนนะ
แม่พูดพูดอะไรปะวะ
มึงยิงเพราะอะไรอะถ้ามึงยิงถังอะไรกู
พี่เปิดกระซิบกันด้วยนะพี่เปิดกระซิบกันด้วยนะเผื่อคนอื่นได้ยิน
ไอ้ดอก
จงใจยิงให้คนกูโดนตัดก่อนนี่เหรอ
ยิง ยิงพลาดยิงพลาดแล้วอยู่ในพุ่ม ยิงเข้าพุ่มไปโดนถัง
ยิงพลาดอยู่ในพุ่ม
ขอบคุณสิบบิตครับแม็กคาเทอร์ก่อนครับ
แล้วไปทำเหี้ยอะไรในพุ่มอ่ะกูอ่ะมันกูอ่ะกูไปอยู่ในพุ่ม
เออมึงอะเออมึงอะไปอยู่ในพุ่ม
แล้วกูยิงแล้วกูจะหลบหลบในพุ่มทำเหี้ยอะไรก่อนนะ
จะไม่รู้
ไอ้เฮียเวทไปไหนวะ
ก็เหตุการณ์เป็นแบบนี้
อะไรนะพี่
แล้วไปไงต่อแล้วครับแล้ว
โดนยืนไงครับ
จบ
มิติกไง
แล้วแล้วน้องก็ไปขอโทษที่แลนด์ แต่ทักไปขอโทษไก่ซูมไอซูมไอซูมก็ไอซูมก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีไรเออมันคือมันเรื่องเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่อีกแต่คนที่โดนไม่ใช่ซูม
อันนี้อ๋ออันนี้คือเหตุการณ์ที่มึงเล่าคือเหตุการณ์ที่มึงโดนตีไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกูนะอันนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาก็บอกว่า ถ้าจะถ้าถ้าจะขอโทษทำไมถึงไม่มาขอโทษเขาก็ด้วยตัวเองพาไปไหนวะทำไมต้องฝาก
อ้าวแล้วไปขอโทษที่แลนด์โดนแทงไม่ใช่เหรอ
อืมใช่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาคงต้องแบบหัวไปขอโทษหรือเปล่า
มึงพูดแค่ว่าพี่เฉินขอโทษครับคราวหลังเราระมัดระวังเรื่องคำพูดแค่นั้นมึงพูดแค่นี้
รู้แต่หมายถึงว่าไอ้เหี้ยมึงก็รู้อยู่ถูกปะล่ะนี่มัน what city เว้ยไอ้เหี้ยบางทีเดินเตะฝุ่นโดนขากันมันยังกระทืบมันได้เลยถูกไหมล่ะเหี้ยขับรถบีบแต่สองทีเอาบางคนพิมพ์ว่าขอโทษสำหรับบางคนอาจจะแบบเอ้ยมองไรอย่างงี้เปล่าเข้าใจป่ะมึงเข้าใจป่ะความหมายมันคนละแบบเว้ยเพื่อน
อ่ะถูก
ไอเวสมานี่ดิเวส
วันนี้กูไม่กล้าบีบแต่เนี่ยขับผ่านชนรถกูตะโกนก่อนเลยพี่ครับขอโทษ
พี่เฉินครับน้องมี
เป็นมึงติดขนาดเลยเหรอ
น้องไม่จะคุยด้วยพี่
โอ้กูชนรถออกคุยกูยังตะโกนพี่ขอโทษก่อนเลย
ขอโทษด้วยครับพี่ผม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่
ไม่ได้ตั้ง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แต่จำจำไว้อย่างว่าอย่าไปทำแบบนี้กับแก๊งไหนนะพี่บอกก่อนเลยนี่ที่พี่เห็นว่า
ใจ ครับ
พี่ดามพี่
เอ็กเอ็กกำลังเติบโตนะ
เป็ดเป็ด
ครับผม
ผมอาจจะ
อย่างนี้ผมไม่
เออไม่ได้ข่าวว่ามึงได้ข่าวได้ข่าวว่ามึงก็กำลังเติบโตเหมือนกันนี่เพื่อน
ใช่เพราะว่าผมกำลังเติบโตเหมือนกันผมก็เลยไม่ไม่ว่าอะไร
ข้างหน้ามึงก็ระวังเรื่องคำพูดไอเวสแค่นั้นเองเท่านี้
ครับพี่
ใช่ครับ
โอ้ยเฮียคุณยินไว้สัตว์แม่งเอ้ยเฮีย
ธรรมดานะกูหงุดหงิดมาสักพักแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
หมันเขี้ยวชิบหาย
ตัวนี้ตัว
ข้างหลังก็อย่าขับรถบีบแต่ทำอะไรเวลาเดิน
นี้
คือคนทนงองค์อาจในศักดิ์
ทำไม
อุ้งเมาอะไรกัน
นี่ไงล่ะ
เปล่าพี่ผมแค่บอกว่า คือคนในวัดเขาแบบว่าหญิงทนงองค์อาจในศักดิ์ศรีเพราะว่าผมโพสต์ขายเขาก็ไม่ทักมา แต่เขาเลือกที่จะโพสต์ขายเหมือนกัน
อ๋อให้มึงทักไป
เออให้ผมทักไป
คนรับเหรอ
เออ